สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงจีจะมาแนะนำการบันทึกกิจกรรม การเก็บเกี่ยว จะเป็นยังไงไปดูกัน เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วให้กดปุ่มเริ่มเพื่อบันทึกกิจกรรม เสร็จแล้วให้เพื่อนๆพูดด้วยเสียงหรือกดไปที่ปุ่มการเก็บเกี่ยวเพื่อเริ่มบันทึกข้อมูล เมื่อเข้าสู่หน้าบันทึกข้อมูล เพื่อนๆสามารถพูดเพื่อบันทึกข้อมูลได้ด้วยเสียง ได้แก่ ผู้เก็บเกี่ยว วันที่เก็บเกี่ยว ผลผลิต แหล่งที่มาของการซื้อหรือผู้ซื้อ ยานพาหนะขนส่ง และราคาขาย ระบบจะถอดเสียงเป็นข้อความอัตโนมัติ นอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถแนบรูปภาพประกอบได้สูงสุด 5 รูป เพื่อยืนยันการปฏิบัติงานหรือเลือกข้ามขั้นตอนนี้ได้ หากเพื่อนๆไม่ต้องการใช้เสียง สามารถกดปุ่มปากกา เพื่อกรอกหรือแก้ไขข้อมูลด้วยตนเอง เมื่อกรอกข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้วให้กดที่ปุ่มบันทึก หลังจากนั้นให้เพื่อนๆตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล แล้วกดปุ่มยืนยันเพื่อบันทึกข้อมูล เมื่อเพื่อนๆยืนยันการบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถกดเครื่องหมายบวกเพื่อเริ่มบันทึกข้อมูลใหม่ หรือเลือกกลับไปยังหน้าหลัก ระบบจะพาเพื่อนๆไปยังหน้าที่เลือกโดยอัตโนมัติ ในกรณีที่เพื่อนๆกรอกข้อมูลได้ไม่ครบถ้วน เพื่อนๆสามารถกดเพิ่มเติมข้อมูลให้สมบูรณ์ได้ภายหลังที่เมนูประวัติการบันทึกกิจกรรม จบตอนนี้แล้วแต่เรื่องราวของ GPass ยังไม่จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า หากมีข้อสงสัยในการใช้งานระบบ สามารถติดต่อทีมงานได้ตามช่องทางที่แสดงไว้ด้านบนได้เลย ขอบคุณที่รับชมครับ